สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนครับก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีมีน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึง 13 เมษายนเป็นการทำนายดวงชะตาระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 2 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่8 กุมภาพันธ์นะครับ ในรอบสัปดาห์นี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่เพียงแค่2ดวงครับนั่นก็คือเลข4ดาวพุธนะครับจะย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ 5 แล้วก็เลข2ดาวจันทร์ครับจะย้ายจากราศีมีนนะครับ สู่ราศีเมษพฤษภแล้วก็สุดท้ายคืออยู่ที่ราศีมิถุนนะครับในช่วงปลายสัปดาห์ นะครับ ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีนะครับยังคงเดินถอยหลังอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับรอบสัปดาห์นี้ยังเดินถอยหลังส่วนดาวพุธนะครับเลข4นะครับช่วงนี้จะเดินเสิร์ชครับเสิร์ชคือเดินเร็วนะครับเดินเร็วกว่าปกตินะครับ ในเรื่องการงานของชาวราศีมีนนะดาวการงานกับดาว ประจำตัวของชาวราศีมีนคือดาวดวงเดียวกันนะครับคือเลข5ดาวพฤหัสบดี นะครับตอนนี้โคจรอยู่ในที่ราศีพฤษภภพสัจชะนะ ก็โคจรร่วมกับเลข0ดาวมฤตยู เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานอาจจะมีเกณฑ์การขยับปรับเปลี่ยนแปลงนะครับหรือชาวราศีมีนเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะเดินทางไกลหรือเดินทางบ่อยครั้งมากขึ้นอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้ครับ นะและงานก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนต่างแดนถิ่นไกลนะอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดนะครับคนต่างชาติหรือว่าต่างประเทศก็ได้หรือเดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะครับการงานก็มีการปรับเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆครับนะในช่วงนี้ นะครับถามว่าโดยรวมแล้วถือว่าดีไหมถือว่าดี โดยรวมแล้วเนี่ยการงานก็ดีนะครับ ภาพรวมถือว่าดีครับในช่วงนี้เรื่องการงานนะเพียงแค่ว่าค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการปรับเปลี่ยนแปลงงานมันเยอะนะอาจจะต้องมีการขยับกันอยู่เรื่อยๆนะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับท่านใดที่ทำงานเป็นโปรเจกต์เป็นโครงการอันนี้ดีเลยนะถือว่าลงตัวนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับพวกสายมูก็ดี นะครับพวกเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลความเชื่อประเพณี นะครับนะเกี่ยวกับพวกพยากรศาสตร์โหราศาสตร์ก็ดีนะงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมอินเทอร์เน็ตออนไลน์ไอทีก็ดีนำเข้าส่งออกก็ดี นะครับนะสำหรับชาวราศีมีน นะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะครับ การเงินภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ปานกลางนะ <laughs> ปีเกณฑ์ปานกลางนะมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือก็จริง นะครับแต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างมากด้วยเช่นกันคืออาจจะได้เงินเข้ามาเยอะนะเพราะงานเราดีนะอาจจะได้เงินเข้ามาเยอะครับแต่ก็ใช้จ่ายเยอะด้วยเช่นกันเงินเหลืออาจจะเหลือเงินเหลือเนี่ยหักลบกบหนี้แล้วเนี่ยเงินอาจจะเหลือ น้อยกว่าที่เราตั้งใจเอาไว้ในช่วงนี้นะแล้วก็การเงินก็อาจจะมีเหตุที่แบบติดๆขัดๆบ้างนะ ลูกค้านะครับลูกหนี้เนี่ยอาจจะขอเลื่อนนัดชำระนะประมาณนี้นะครับเพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยชาวราศีมีนที่ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการ ทำธุรกิจส่วนตัวจะให้เครดิตอะไรก็ต้องดูดีๆต้องพูดคุยกันให้ดีครับเอาให้ชัดเจนนะครับ นะ การเงินนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะมีโชคมีลาภไหมมี นะครับก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะมีโชคลาภเนี่ยคือได้โชคลาภ จากคนในครอบครัว นะครับอาจจะเป็นว่าคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับสนับสนุนทางด้านหรือช่วยเหลือทางด้านการเงินก็ได้ นะครับนะหรือให้เงินให้ของมีค่าก็ได้นะครับส่วนท่านใดที่แหมชอบการเสี่ยงโชคนะครับก็แนะนำถ้าอยากจะเสี่ยงโชคก็ ซื้อพวกเลขที่บ้านเลขที่รถนะครับ นะอายุหรือว่าวันเกิดของผู้หลักผู้ใหญ่นะคนในครอบครัวเราก็ได้ครับ นะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันนะครับแบบไม่ทราบสาเหตุนะปุบปับนะมันค่อนข้างจะปุบปับชนิดหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ระมัดระวังทำอะไรเนี่ย คิดไว้ก่อนเลยครับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรนะเกิดปัญหาได้ นะครับถ้าเราประมาทเพราะนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ นะครับ อย่าย่ามใจนะอย่าย่ามใจคิดไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก อย่าถ้าคิดอย่างเงี้ยมันคิดใหม่นะครับนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ โรคเก่ากำเริบนะท่านใดที่ มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยนะครับต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโรคเก่านะกลับมาเป็นอีกได้นะครับหรือกำเริบได้ในช่วงนี้ นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับนะสำหรับชาวราศีมีนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับความรักในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่อง ห่างๆเหินๆกันบ้างนะมีเรื่องขัดๆกันบ้างนะครับมีเรื่องไม่สบายใจกันบ้าง นะครับหรือเป็นลักษณะว่าอาจจะเป็นว่าชาวราศีมีนเนี่ยนะครับเดินทางบ่อยก็ได้ครับก็เลยต้องอยู่ห่าง กับคู่ครองกับคนในครอบครัวเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะครับหรือคู่ครองเนี่ย ก็มีมุมที่ว่าเหมือนกันว่าคู่ครองอยู่ห่างตัวเราก็ได้เขาอาจจะเดินทางด้วยเหมือนกันต่างฝ่ายต่างเดินทางแต่ไม่ได้ไปด้วยกันก็เป็นได้ครับก็เป็นได้ นะหรือไปด้วยกันแต่ก็มักจะ ไม่ค่อยหวานกันเท่าไหร่นะแต่คือว่าต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวสูงนะประมาณนี้นะครับช่วงนี้อาจจะอยู่ห่างๆกันสักนิดหนึ่งนะรอบสัปดาห์นี้ นะครับ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักจะเป็นคนต่างแดนถิ่นไกลครับที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นคนต่างแดนถิ่นไกลต่างจังหวัดได้ต่างชาติได้นะครับและมักพบเจอกันจากพวก โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับพวกแอปต่างๆอะไรลักษณะอย่างนี้มากกว่า นะหรือได้รับการแนะนำนะครับให้รู้จักนะครับจากเพื่อนฝูงคนรอบข้างอาจจะเป็นญาติๆเราก็ได้นะแนะนำให้รู้จักก็ได้ นะครับหรือว่าเพื่อนในที่ทำงานแนะนำให้รู้จักก็ได้นะครับนะสำหรับคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ ครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีมีนนะครับระหว่างวันที่ 2-8 กุมภาพันธ์ 2568 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ